สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะกับ Mon Channel นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะเนาะมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังวะติ มาเบิ่งกันเลยจ้า เสียไปสองสามมื้อเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ยากๆจ้ะ ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คันเฮ็ดเฮ็ดวิดีโอกับพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็ เสียงดังเนาะจ้ะเนาะก็บ่ว่างแน่ไปหันไปนี่แน่อ่ะเข้าเรื่องเลยจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาแกงปลานิลเนาะจ้ะเนาะแกงปลานิลใส่อันบักบวบจ้ะ โอ้ยบักพริกพี่น้องบักพริกจากสวนข่อยได้นี่นะ งามบ่ แดงหลายแฮงเฮาสิเก็บอยู่ผักอี่ตู่ก็มาแต่สวนเฮาเด้อจ้ะนี่ งามจัง มาจ้ะมาเฮ็ดกันบัดนี้ มา นี่จ้ะน้ำเดือดๆเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่ นี่เด้อจ้ะ พริก พริกแห้งกับอันหัวหอมที่เฮาตำไว้เนาะจ้ะ แล้วก็ หัวไชไคร้หัวตะไคร้ เกลือ ใส่เกลือลงไป ใบมะกรูดลงไปนะ เดือดแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำเดือดแล้ว เราก็สิมาใส่ปลากันเนาะจ้ะเนาะปลา ไปปิดฝาห้ามคนเด้อจ้ะเด้อ หลังจากที่เฮาฮู้ว่าปลามันสุกแล้วเนาะจ้ะปลามันสุกง่ายเนาะจ้ะเนาะในระหว่างที่เฮาอั่นเอาปลาลงนี่จ้ะอย่าคนเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันสิคาวคาวเดียวเบิดบัดนี้เฮาก็สิเอาบวบลงเนาะจ้ะแทนบวบลงแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่จ้ะหลังจากปลามันสุกแล้วเฮาก็คนได้เนาะจ้ะเฮาก็เอาบวบลงเดี๋ยวบวบมันก็น้ำออกเนาะจ้ะเนาะนี่บ่ต้องเติมน้ำหลายเดี๋ยวถ้าให้บวบสุกอีกจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาละจ้ะฟดบกๆเลยพี่น้องเอ้ยบวบสุกแล้วเนาะจ้ะคิดว่าบวบสิสุกแล้วบ่ต้องเปื่อยแห้งเนาะจ้ะมันสิบ่แซ่บเฮาก็มาใส่อันนี้อายิโนะโมโตะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าข้อยมักพี่น้องใส่แล้วมันแซ่บบ่ใส่มันขาดจั่งใดมันเคยกินเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้น <coughs> ตบท้ายด้วยใบแมงลักจ้ะใส่หลายๆเลยช่วงนี้หลาย <laughs> ปิดแก๊สค่ะ นี่คุณนะโอ้ยหอมเด้หอมมากค่ะใส่มันเบิดนี่ล่ะพี่น้องมันก็ยกลงเนาะจ้ะแห้งใส่แห้งหอมเด้อผักอีตู่นี่อ่ะปิดฝาบัดนี้นะปั๊บแทนอู้ยฮ้อนนี่ล่ะพี่น้องหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะอ่าเรามาชิมกันนะคะ อืม หอม หอมหอมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้อง <coughs> นี่ก็เด็ด เฮาก็ได้แกงแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิ่งหน้าตาเนี่ยจ้ะ เอ้ย แกงมันก็สิเป็นน้ำหลายๆเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นอ่อม ถ้าอ่อมเฮาก็สิใส่ข้าวเบื่อนำจ้ะอันนี้เฮาบ่ได้ใส่ <coughs> เอาละค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Mon Channel ด้วยนะคะ ฝากติดตามนี่ด้วยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ